สวัสดีครับ เริ่มสาดสีแล้วครับ นี่สีจริง โอ้ ช่างสิงห์ ตายแล้ว นี่สีไม่ตรงปกครับ สีเดิมจะออกเข้มกว่า นี่สีที่ซื้อมามันจะออกขาวๆ ยังไง ตายแล้ว เอาไงดีล่ะทีนี้ เนี่ย มันจะออกขาวๆ จืดๆ หน่อย ตาย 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 เดี๋ยวไปถามช่างสิงห์ก่อน เอาหัวหน้า ทำไมสีมันไม่เหมือนกันล่ะ ฮะ
สีเบอร์กับสีผสมครับ
ห่วย สีเบอร์กับสีผสมมันบ่คือกันบ่ ตาย
สงสัยหัวนี่เขาผสมมาละมั้ง
โอ้ย ตาย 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 เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
เอาไปแก้ครับ เอาไปผสมใหม่
เอาไปผสมใหม่ โอ้ย
สีผสมเขาต้องเทียบนะ
ต้องเทียบบ่
ครับ สีเบอร์เขาไม่ได้เทียบ เขาจับใส่ถุงให้เลย
เนี่ย เฮ้ย ผิดสี ผิดสีแล้ว ช่าง
ยังครับ อาจารย์ มีทางแก้ไข
อ๋อ แก้ไขได้บ่ โอ้ย แต่มันหมดตังค์รอบสองนั่นนะ โอ้ย ไอ้แก้ไขมันแก้ไขได้ โอ้ย หมดตังค์รอบสองนั่นนะ หัวหน้า นี่พ่นพื้น ยักษ์เขียว ยักษ์เขียวจะปรากฏขึ้นแล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้ความจริง อันนี้ก็จัดสีมาก็เพี้ยน โอ้ย นี่ปวดหัวเลย อุตส่าห์พ่นแล้วใส่แลกเกอร์แล้วนะ เนี่ยผมให้ดูความแตกต่าง มันก็เพี้ยนไม่เยอะอะ แต่ว่ามันดูออกนะ นี่ มันจะออกขาวๆ นะ ไอตัวใหม่มันจะออกขาวๆ หน่อย เลยไม่เอา นี่ก็เลยไปจัดผสมมาใหม่แล้ว นี่เป็นไดล่ะบาดนี้ นี่ผสมมาเลย นี่ของแท้ นี่ของแท้มันครับนี่ นี่ผสมมาให้เขาผสม ไอ้ตัวนี้บ่ได้ผสม เป็นสีเบอร์ เอาลงให้ช่างสิงห์ก่อน มันจะเพี้ยนหน่อยๆ หม่องผสมสีเขาครับนี่ นี่หน้ากากก็ตอนแรกว่าจะทำสีดำ เลยจัดสีนี้ไปเลย เอาเขียวให้เบิด ตอนนี้ไล่พ่นพื้นให้เสร็จหมดก่อนครับ แล้วก็พ่นสีจริง มันก็จะสวยงามแล้วครับ ใกล้จะสวยแล้ว โอ้ย ลายไฟไปแล้ว ลายไฟ ฮ่า ปิดตำนาน เดี๋ยวให้ช่างสิงห์แกะให้ไหม จะเป็นลายอะไร ลายตุ๊กแกบ่ ฮ่า เออ นี่ สีกระทะก็จะพ่นใหม่ มีอยู่ครับสี ใหม่แล้วใหม่ให้มันเบิดเนาะ เออ นี่ ไปแล้วลายไฟเฮา เอ้ย น่าจะเก็บไว้หน่อยข้างล่างเนี่ยนะ เออ ทีนี้ก็จำไม่ได้แล้วครับ ไอ้โครงเก่าของ JCM นี่ หายจ้อย ปิดตำนานจริงๆ ครับ ดูครับ โอ้โห น่าอนาถจริงๆ ส่ำนี่แหละ พ่นให้เบิดวะ มันติดกาแล้วนั่นนะ ห่วย เออ มันหนาๆ โพด เมื่อเช้าแดดไม่ออกครับ แต่มาช่วงบ่ายแดดออกพอดีเลย โอ้ มันจะโดนติดเกาะรถเราวะนู่นน่ะ เดี๋ยวเอาออก อุตส่าห์จอด เออ อุตส่าห์จอดอย่างไกลแล้วนะเนี่ย อ๋อ เบิดแล้ว เบิดแล้ว อ๋อ สีจริงมาแล้ว ไปซื้อไอ้สีเบอร์มาไม่ถูก มันไม่ถูก เลยต้องไปซื้อมาให้ไปเขาผสมให้ใหม่ นี่สีกระทะก็จะให้เก็บใหม่หมดเลย จัดแล้วก็จัดให้มันเบิด นี่คันสีก็จะเป็นสีดำ สีดำสาดไป ทีนี้มันก็จะดูแหลมๆ แล้วครับนี่ นี่ครับ เริ่มเข้ารูปเข้าทรง เข้าร่างแล้ว นี่เมื่อเช้าก็พ่นเลยครับ จับพ่นเลย แต่ว่า เอ๊ะ มันก็ไม่เพี้ยนเท่าไหร่นะ ถ้าไม่สังเกต แต่ไม่เป็นไร จัดใหม่แล้ว นี่ เนี่ย สีนี้มันจะออกเข้ม แต่ตัวซื้อมามันออกจางๆ หน่อย มันก็ดูออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแล้ว เอาไป นี่ ให้มาดูแม่สีมาใหม่แล้ว เอาไอ้ตัวที่ไม่ได้ผสมอ่ะ พ่นไอ้ถาดมันก่อนเด้อ พ่นเสร็จแล้วก็ค่อยเอาสีจริงทับ นั่นแหละ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเปิดแล้วไง
รองพื้นนะ
เออ เท่ากับเป็นรองพื้น
สีใกล้เคียงไป
แล้วก็ค่อยเอาไอ้สีจริงไล่
ครับ
นี่สอนช่างแล้ว ไปๆ มาๆ ก็ซื้อสีหมดหลายพันแล้วนะเนี่ย โอ้ย ตายเลย จบแล้ว อันนี้ก็เหลือสาดสีจริงแล้วเนาะ
ครับ
สีจริงเสร็จแล้วทีนี้ก็แจ๋ว
เคลือบเลย
นี่ก็เก็บซุ้มล้อสีดำ แดดก็ออกให้พ่นพอดีเลยอะ นี่ถ้าบ่ายวันนี้ก็ ฮะ โอ้ย เห็นว่าพายุมันสิเข้าอยู่ จนรีบพ่นให้มันแล้ว ยังไงก็ได้แต่สีจริงก่อนนะ
ครับ นี่ละ นำลูกน้ำผ่านๆ นำเลย หัวแห้งแล้ว แลกเกอร์แห้งแล้ว ลูกน้ำเลย โอ้ มื้อนี้บ่ได้เอาหน้ากากมา
เฮ้ย
สุกลกเทคนิค
นี่สั่ง เดี๋ยวลืมนู่น
ลูกไปด้วย ไปด้วย งงแงงงแง โอ้ย ประสาทบ่สั่งงานเลยทีนี้ สมองบ่สั่งงานเลย ไปทั่วทีปทั่วแดนแล้ว
มาโป้สีไม่เอาเกียงมา มายิงสีไม่เอาหน้ากากมา ว้า ตาย
ตายแล้ว
ตาย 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 นี่ก็จบแล้วครับ สีก็แค่นี้แหละ ก็น่าจะ นี่สีดำก็มีแล้ว สีพ่นกระทะก็มีแล้ว เอามา ไอ้ที่เขาเอามานู่นน่ะ เอามาฉีดไอ้ถังน้ำมันนะ ไอ้ถังน้ำมันยังไม่ได้ขัด เอาสีไปทาเอา ทาเอาเลย โอ้ย แต่ละคนปวดหัวเลย เหนื่อย
เอาความรวดเร็ว
เออ ไอ้เราก็ไม่รู้ เห็นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ข้างหลัง กลับจากรถส้วมมาไปเอาสีไปทาจ่อย มันจะทาเฮ็ดหยัง ล้างยังไม่ได้ล้าง ไอ้สนิมก็มันพองๆ อยู่ก็ยังไม่ได้ขัดเลย โอ้ สิด่วนเฮ็ดหยังปานนั้นน่ะ
ผู้ใด
ไอ้คนพี่อะ ฟ้าว ฟ้าวโพด อ่ะ เริ่มจะหล่อ เริ่มจะนี่แล้ว นี่เจ้ายักษ์เขียว เริ่มปรากฏการณ์แล้ว ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม